ไปทุกคน เข้าโกดังหาของ มื้อนี้ข้อยมีภารกิจใหญ่ออกต่างจังหวัดมื้อนี้ ก่อนไปเฮาก็มาหาของเอาของก่อน กล่องใดเนาะ น่าจะแม่นกล่องนี้ล่ะ กล่องใหญ่กว่าหมู่ หลังจากที่ได้ของมาแล้ว เฮาก็มาแกะกล่องตรวจเบิ่งอุปกรณ์ชุดของแถมทางในว่ายังอยู่ครบบ่ เปิดกล่องออกมาก็สิเห็นสมุดคู่มือการใช้ แล้วก็กุญแจห้าหกโตแถมมาจากโรงงาน กล่องสีเขียวนี่ก็สิเป็นเกเช็คในโต เติมในโต อยู่ในตัวเดียวกัน ต่อไปก็เอากุญแจเบอร์ 17 ที่แถมมาในกล่อง มาหมุนหัวน็อตเบอร์ 17 ที่ปิดวาล์วออก เพื่อเฮาสิเอาเกมาหมุนใส่ แล้วก็สิตรวจเช็คเบิ่งก๊าซไนโตรเจนที่เติมมาจากโรงงานว่ายังอยู่คือเก่าบ่ หรือว่ามีการรั่วซึมก็บ่ฮู้ ต้องตรวจเช็คเบิ่งก่อนที่จะออกเดินทาง กันพลาดพี่น้อง จุดนี้ก็สิสำคัญแน่ เติมน้อยไปก็บ่มีแฮง เติมหลายเกินไปก็บ่ทำงาน ตามที่ตรวจเช็คเบิ่งก็ยังอยู่คือเก่า มาตรฐานจากโรงงาน หลังจากที่ตรวจเช็คเบิ่งแล้วทุกอย่างโอเค ก็หมุนเกออก เอาหัวน็อตเบอร์ 17 มาปิดวาล์วไว้คือเก่า จุดขาวๆ นี่สิเป็นมิลเพจ บอกการเติมก๊าซ ให้เติมอยู่ที่ 20 มาตรฐานจากโรงงาน โอเคพี่น้อง ทุกอย่างพร้อม สำหรับหัวเจาะ 1400 ตัวนี้ พร้อมลุย มื้อนี้เป้าหมายจังหวัดสระแก้ว โอเค ทุกอย่างพร้อมลุย อยู่ในโกดังนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่ จุดที่เฮาสิไปก็ตอนนี้อยู่ปทุม จุดที่เฮาสิไปติดตั้งก็ใช้เวลาเดินทางไปประมาณ 4 ชั่วโมงฮอด หลังจากที่เฮาเดินทางมาประมาณ 3-4 ชั่วโมง จากปทุมมาฮอดหน้างานนี่ก็ เพิ่นก็เลยยกหัวเจาะลงจากรถเรียบร้อย นอนเล่นถ่าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง รถคันที่จะติดตั้งใส่เพิ่นยังบ่ว่าง เพิ่นยังใช้งานอยู่ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมา พร้อมที่สิให้ติดตั้งแล้ว เดี๋ยวเฮาไปลุยกันเลยเนาะ หลังจากที่รถมา เฮาก็ฟ้าวประกอบกันเลยพี่น้อง ฟ้าวแล้วฟ้าวกลับ บังเอิญฝนฟ้าอากาศก็บ่เป็นใจเท่าใด จู่ๆ ก็ตกลงมา ตกมาก็สิแฮงอีหลีก็บ่แฮง ตกลงมาพอกระเทิน พอให้ดินเหนียว เหยียบติดตีนบานเพอเวอร์พี่น้อง บังเอิญหัวสายก็บ่คือกันอีก บาดนี้แล่นหาร้านอัดสายไฮดรอลิกอีกก็ชั่วโมงหนึ่ง หลังจากที่เฮาเปลี่ยนหัวสายมาตรงกันแล้วก็พร้อมประกอบเข้าที่ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะเอาไปลองกันเลยพี่น้อง ลุย โอเค จบสิ้นภารกิจการติดตั้งหัวเจาะกับ CAT320D